ครับอันนี้ก็เป็นถาดไม้ไผ่เนาะถาดไม้ไผ่นี้เราก็จะทำสต็อกไว้ประมาณนี้ครับพี่เวลาพี่ๆต้องการเราก็จะส่งให้กับพี่ๆเขาไปเนาะถาดไม้ไผ่นี้ตอนเมื่อก่อนจะทำอยู่เซตละ3ใบ3ใบชุดนะ ตอนหลังๆมาก็ทำแค่2ใบชุดอย่างเงี้ยเวลาจะส่งมันจะพอดีเนาะเวลาจะส่งกับพี่ๆทางพัสดุอย่างเงี้ยถ้าเมื่อก่อนนี่เคยทำอยู่3ใบเพราะใบเล็กพี่ๆเขาจะไม่ค่อยได้ใช้อย่างเงี้ยตอนหลังมาก็ทำแต่อยู่2ชนิดตรงนี้แหละครับ เนี่ยเนาะ2ใบ2ใบแล้วเวลาเราจะใช้เราจะเก็บมันก็จะเก็บจัดเก็บง่ายอย่างเงี้ยครับผม เวลาจะส่งทางพัสดุมันก็จะง่ายอันนี้ก็ทำจากพวกไผ่ซางนวลเนาะ เนี่ยนะผมรายละเอียดของชิ้นงานเนาะก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้แหละครับเนี่ย พี่ๆคนไหนที่ว่าชื่นชอบในงานของไผ่หน้าอย่างเงี้ยครับ อยู่ที่ว่าเราชอบงานประมาณไหนเนาะ ความละเอียดของชิ้นงานเนาะ อันนี้เราก็ทาไอ้ต้มแล้วก็ป้องกันมอดให้นะ ต้มแล้วป้องกันมอดให้กับพี่ๆแล้วก็ไอ้เคลือบด้วยไอ้แว็กอย่างเงี้ยครับผมสีแว็กสีแว็กนะเป็นสีธรรมชาติอะไรประมาณนี้แหละครับ ตัวหนึ่งเราก็ขายอยู่ที่ถ้าทำสีด้วย ชุดหนึ่งก็ประมาณเนี้ยครับผม100เท่าไหร่150 บาทนะครับที่ราคาส่งนะ ราคาส่งถ้าราคาปลีกก็จะถูกหน่อยครับถ้าราคาปลีกนี่ก็จะแพงลืมไปขอโทษครับ อันนี้พี่ๆเขาสั่งทีหนึ่งประมาณ50ชุดอย่างเงี้ยครับผมเราก็จะส่งให้กับพี่ๆเขาไปเนาะ เราต้องผ่านกระบวนการต้มการย้อมสีการอบเงี้ย เราก็ทำให้กับพี่ๆถ้าเป็น ใบหนึ่งเงี้ยถ้าเป็นใบรูปทรงไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยเนาะ พี่เขาเอาไปจัดการเองป้องกันมอดเองต้มเองอะไรเองนะอันนี้ก็ขายใบหนึ่งประมาณ60 บาทถึง70 บาทนี่แหละครับ ใบหนึ่งเนาะ พี่ๆคนไหนที่ว่าอยากจะเอาไปจัดการเองนะหรือว่าจะให้ผมจัดการให้นะต้มให้นะ ป้องกันมอดแมลงให้นะอบให้นะราคาค่อนข้างจะสูงอยู่นิดหนึ่งเนี่ยครับผม พี่ๆคนไหนที่ว่าอยากจะ ทำเนาะเอาไปวางจำหน่ายอย่างเงี้ยมันก็ทำได้อยู่หลายๆวิธีเนาะชิ้นงานก็มีอยู่แค่ตอนเมื่อก่อนจะทำแบบเยอะครับมีประมาณสัก20กว่าแบบได้เนาะ ตอนหลังๆมาก็ทำแค่ไม่กี่แบบครับผม เอาแบบที่เป็นอมตะที่ว่าขายได้ตลอดกาลอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยนะเนาะ ทำสต็อกไว้อย่างเงี้ยครับผม อันนี้เดือนหนึ่งก็ขายได้นะเดือนหนึ่งก็ทำอยู่ที่สต็อกไว้ประมาณสัก 2,000-3,000 ใบครับ เนี่ยเดือนหนึ่งก็สต็อกไว้อย่างเงี้ยเนาะ ก็สินค้าบางอย่างนะอันนี้ก็เป็นสินค้าที่ว่าบางตัวเราก็ทำเป็นแปะไว้อย่างเงี้ยคัดออกไว้อย่างเงี้ยอันไหนที่ชิ้นดีๆแล้วก็ทำรอส่งลูกค้าอย่างเงี้ยครับผมตัวไหนที่พี่อยากจะเอารับไปจำหน่ายต่อเป็นตัวแทนต่อก็ได้หมดนะครับผมกับชิ้นงานของงาน งาน เกี่ยวกับพวกงานถาดไม้ไผ่นี่นะครับผม มันทำอยู่ได้อยู่หลายๆอย่างหลายๆวิธีเนาะ คนไหนที่อยากจะชื่นชอบอยากจะมาเรียนรู้ทำเราก็ยินดีสอนให้หมดนะไม่ได้ปิดบังอะไรครับผมพี่ๆบางคนอยากจะทำมีอาชีพทำอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้มละงานอันนี้นะแต่อันนี้ยังไม่ได้ต้มครับผมอันนี้ต้มป้องกันมอดไปละอย่างเงี้ยครับเอาตากให้มันแห้งเนาะก็รอทำสีพี่ๆบางคนก็จะเอาสีโอ๊กสีนะเอาหลายๆสีเนาะ ขนาดความกว้างความยาวเดี๋ยวจะวัดให้พี่ๆเขาดูนะครับผมว่ากว้างยาวเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ เบอร์โทรผมก็เบอร์โทรนะครับ0899502128นะครับกับงานถาดไม้ไผ่นะครับ